เดี๋ยวครูจะให้น้องเจนนะครับเข้าเกียร์ว่างก่อน ว่างยังโอเคดึงเบรกมือ ดึงเบรกมือตัวนี้ดึงไป ไม่ต้องกดปุ่มนะตอนนี้โอเคปล่อยเท้าซ้ายออกมาจากแป้นคลัตช์ นะครับโอเคนะอันนี้ครู ความหมายของครูก็คือว่าสมมติว่ารถเรามาติดตรงสะพาน นะครับถ้าติดนานๆใช่ไหมก็จะเมื่อยได้ นะครับเมื่อกี้เรามาเกียร์2นะครับก็เหยียบคลัตช์ให้สุดเหยียบเบรกแล้วก็พับเป็นเกียร์ว่างก่อน แล้วก็ดึงเบรกมือกันรถไหลเนาะโอเคครับเดี๋ยวครูจะสมมติว่าข้างหน้าเขาขยับนะ คือเขาขยับทีละนิดเขาขยับทีละนิด เหมือนกับว่าขยับทีละเมตรแล้วหยุดขยับทีละเมตรแล้วหยุดก่อนที่จะนำเบรกมือลงต้องเหยียบเบรกก่อนเท้าขวานะครับเหยียบเบรก เท้าขวาเหยียบเบรกยัง
ค่ะ
โอเคนำเบรกมือลงดึงขึ้นมาก่อนแล้วกดปุ่ม แล้วก็เหยียบคลัตช์ให้สุดเข้าเกียร์หนึ่งนะครับ โอเคเกียร์หนึ่งคือเกียร์ที่รถมีกำลังมากที่สุดนะครับถ้าเป็นที่ลาดชันให้ใช้เกียร์หนึ่งนะไม่ให้ใช้เกียร์สองเพราะเกียร์สองอาจจะกำลังไม่พอ
ค่ะ
นะครับเกียร์หนึ่งคือกำลังสูงสุดของรถเลยนะโอเคครับมือซ้ายขวาจับที่พวงมาลัยถูกต้องค่อยๆปล่อยเท้าซ้ายออกมาจากคลัตช์อย่างช้าๆเปรียบเทียบเหมือนกับปล่อยม้าทีละตัวเอาค่อยๆปล่อยทีละนิดทีละนิดจนรถเริ่มสั่น
ค่ะ
เริ่มสั่นช้าๆต้องช้าๆนะอีกนิดนึง สั่นแล้วเท้าซ้ายหยุดนิ่งเท้าขวายกให้หมดเลยโอเครถขึ้นแล้วนะครับโอเคสมมุติว่าเอาข้างหน้าหยุดน้องเจนหยุดใหม่ครับเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกหยุดใหม่ นี่คือสมมติเหตุการณ์ว่ารถหยุด
อ๋อ
เราก็หยุดคือเขาขยับไปนิดนึงแล้วหยุดขยับไปนิดนึงแล้วหยุดเนี่ยเราก็ต้องหยุด
ค่ะ
ตามเขาแบบนี้ นะครับเนี่ยตอนนี้เมื่อกี้รถไหลเป็นเพราะว่า
ค่ะ เอา
น้องเจนปล่อยเท้าขวามาจากแป้นเบรกรถเลยไหลใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวจะขยับขึ้นไปทีนึงนะปล่อยอะไรก่อน
ปล่อยเบรก
ไม่ใช่สมมติไม่เป็นไร หนูลองปล่อยเบรกดู เหยียบ
อ๋อไหล
ถูกต้องทำไมถึงรถไหลเพราะเป็นที่ลาดชันไง
ค่ะ
ที่ลาดชันปล่อยเบรกก่อนไม่ได้ต้องปล่อยอะไรก่อน
ปล่อยคลัตช์
โอเคนะสายตามองข้างหน้าไว้มือจับพวงมาลัยปล่อยคลัตช์ก็คือปล่อยกำลังของรถปล่อยแรงม้าออกมานะค่อยๆปล่อยอย่างช้าๆ พอรถสั่นแล้วหยุดเท้าซ้ายไว้ ไม่เป็นไรดับ เป็นเพราะว่าเมื่อกี้รถสั่นมีกำลังพอแล้ว แต่น้องเจนไม่ได้ยกเท้าขวาออกมาจากแป้นเบรก ถ้ารถสั่นกำลังพอแล้วครูเปรียบเทียบเอาขอปิดแต่ก่อนนะรถสั่นกำลังพอแล้วครูเปรียบเทียบคือม้าออกมา50แรงม้าออกมาครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
พอรถสั่นตัวรถจากโค้งๆสั่นเนี่ย ความหมายคือ รถพร้อมที่จะไปแล้วนะ
ค่ะ
แต่เท้าซ้ายหนูต้องหยุดนิ่งไว้เท่านั้น ถ้ายังปล่อยเท้าซ้ายออกมาอีกรถจะดับแบบเมื่อกี้นี้โอเคไม่เป็นไรรถดับยัง
ค่ะ ดับแล้วค่ะ
เหยียบเบรกก่อนนะ เหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าเกียร์ว่าง เหยียบคลัตช์ให้สุด เหยียบเบรกด้วยนะไม่งั้นรถไหลเข้าเกียร์ว่างสตาร์ทรถ
ค่ะ
ปิดกุญแจพอโอเคเปิดแอร์ใหม่ ลองทำดูใหม่ครับเหยียบคลัตช์ให้สุด แล้วก็เข้าเกียร์หนึ่งโอเคมือจับพวงมาลัยสายตามองไปที่ข้างหน้า
ค่ะ
ต้องปล่อยอะไรก่อน
ปล่อยคลัตช์ค่ะ
ค่อยๆยกเท้าซ้ายจากแป้นคลัตช์ช้าๆลองปล่อยดูครับ อีก นิดนึงให้สั่นพอจับจุดอาการสั่นได้เท้าซ้ายต้องหยุดนิ่งอีกนิดนึง พอเท้าซ้ายหยุดนิ่งเท้าขวายกให้หมดดีครับโอเคขึ้นแล้วนะเหยียบคลัตช์ให้สุดแล้วเหยียบเบรกใหม่
อ่า
โอเคเวลาน้องเจนปล่อยเท้าซ้ายแล้วรถสั่นใช่ไหมเท้าซ้ายต้องหยุดตรงนั้น ความหมายของครูเปรียบเทียบว่าม้าออกมากี่ตัว50ก็คือครึ่งหนึ่งเท้าซ้ายต้องหยุดนิ่งที่50ส่วนเท้าขวาที่น้องเจน
ค่ะ
เหยียบเบรกอยู่อะยก ปลายเท้าพอยกปลายเท้าขวาจากแป้นเบรกเนี่ยดูมือคุณนิดนึง
ค่ะ
ยกปลายเท้าขวาจากแป้นเบรกยกให้หมดเลยปุ๊บอย่างนี้เลยนะ
อืม
พอยกปุ๊บเนี่ยรถก็จะขึ้นเลยโอเคลองดูใหม่นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ปล่อยอะไรก่อน
ปล่อยคลัตช์ค่ะ
ให้รถสั่นมีกำลังสั่นแล้วหยุดแค่นี้เท้าขวายกดีมากโอเคเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกมา หยุดรถใหม่หยุดรถใหม่สมมติเหตุการณ์ว่ารถมาหยุดอีก
รถติด
โอเคนะเดี๋ยวขึ้นไปอีกทีนึง ช้าๆปล่อยได้ก่อน
ปล่อยคลัตช์ค่ะ
ค่อยๆทำใจเย็นจับอาการสั่นให้ได้ง่ายเลย รถอาจารย์เท้าขวายกจากเบรกโอเคหยุด ไม่เป็น เหยียบเบรกแรงไปหน่อย
ค่ะ
รถเลยถูกแรงไปเลย
มันติดค่ะ
ไม่เป็นไร บางทีบางคนบอกหนูกลัวรถไหลค่ะโอเคเดี๋ยวขึ้นไปทีแล้วหยุดมา ปล่อยอะไรก่อน
ปล่อยคลัตช์ค่ะ
ปล่อยคลัตช์ให้รถสั่นปานกลางแล้วหยุดนิ่งเท้าซ้ายไว้แค่นั้น โอเค ไม่เป็นไรเมื่อกี้ จะเห็นว่าเราปล่อยคลัตช์ออกมาแล้ว แล้วเราปล่อยเบรกรถไหล
ค่ะ
แสดงว่าจังหวะนั้นเท้าซ้ายที่ปล่อยมาไม่ได้50แรงมาอาจจะได้แค่30หรือ40พอยกเบรกรถไหลเลย
ค่ะ
แสดงว่าปล่อยคลัตช์น้อยเกินไปเอาลองดูใหม่ครับลองดูใหม่ปล่อยคลัตช์ออกมาจับอาการสั่นให้ได้ อีก นิดนึง สั่นละเท้าขวายกเลย ขึ้นมาขึ้นเลยมาโอเคหยุด โอเคครับวิธีนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีที่ง่ายนะที่ครูแนะนำนักเรียน ให้มาใช้วิธีนี้ดีกว่าไปเร่งคันเร่งก่อนนะครับจะอันตรายนะก็เพื่อนๆเห็นคลิปนี้นะครับก็ลองไปฝึกดูนะครับสวัสดีครับ